ดม.3จบกศน
สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบานทาครับ
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ
มาฟัง ซาวลองครับ ตอนนี้อีหลาซาวเพลงครับ
กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก
หอบฝันมาหลังห้าน
มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำจึงพำเก็บวุฒิม.3อย่างนำเสียงใจที่มี แบกรับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหานเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวงเพิ่นดีใจทั้งยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางห่วงลางหา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวงเพิ่นดีใจ ทั้งยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้ อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC น้องเขา กราบลงตักลงตา ให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน ออกพรรษาน้ำตาลนค่ะอาจารย์
ออกพรรษาน้ำตา บ่รู้ว่าลิขสิทธิ์บ่เด้อพี่น้องเด้อ
หนูหลุด แหวนหยังคือวงใหญ่แท้ แม่ยายสีเรามาบอกมี ดีนางดี พอหยุดมาแม่พ่อ แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพ่อเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพ่อปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอดใจ นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายบนไปฝากหัวใจคุณพ่อพระใจในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งหน้าหาดเมืองหมอลำที่วัดโพชัยก่อนบอกกันไว้ให้มาเจอเมื่อออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไลน์ก็หาทุกวันแต่อายเงียบหายหรือว่าอายนั้นเป็น อีหยัง น้องตั้งตารอนะขอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้หาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองบอกได้ยินเสียงคนโห่ร้องแต่ต้องลองนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าต่อยบ่ควรวิสัยให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟปิดเฟซเคลียร์ใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง น้องตั้งตารอนะขอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานอง ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องทาตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องทาบ่มาจอยบ่ควรวิสัยให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟปิดเฟซเคลียร์ใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง ขอบคุณค่ะ
ออกพรรษาน้ำตาหล่น
ชื่อเพลงว่าไงก่อน
ออกพรรษาน้ำตาหล่น
ครับ FC
ออกพรรษาน้ำตาหล่น
ย่อยซื้อบัตรเข้ามาแล้วพี่น้องครับ
กายเฮ็ดจะได้แล้วเนาะ
อยู่ที่
พี่น้องเฮา
พี่น้องเขาว่า
ผู้บ่าวผู้สาวจังสิ
สนามดีดีปาร์คครับพี่น้องครับ
ครับ
สิ่งที่รอที่สุดสมัยตะกี้สมัยสมือเป็นไดบุ
สระบุรีครับ แค่ครับพี่น้องครับ
สมัยตะกี้รอออกพรรษาเด้
เดี๋ยวมาเบิ่ง
เออ
ผู้บ่าวสิ
คันออกพรรษาอะไรเป็นอย่างเงี้ย
ซาวเช็คครับ
มาขอ
โอ
ยังบ่ทัน
พี่
ผู้บ่าวสิมาขอหรือสิมีการมันมีการแต่งเกิดขึ้นแต่ว่าออกพรรษานี่เขาไปมีไม้จอย
ทุ่มเลยครับ 6 โมงกว่าๆครับเกือบทุ่มหนึ่งแล้วล่ะครับผม ขนาดจะเริ่มแสดงตอนเวลา
เขาไป
สั่นเลย
ครับทุ่มหนึ่งครับ
มีผู้ใหม่แล้วไปขอ
เป็น
แม่
ผู้อื่น
ว่าแสดงทุ่มหนึ่ง
เขาไปขอผู้อื่น
เซ้ย
จนถึงตี 2ครับวันนี้ทีมผู้จัดครับเพิ่นลงเพจไว้ครับ
เซย ก็เลยออกพรรษาน้ำตาหล่น
ครับ
เพลงนี้เขากับชีวิตพญาหลอดเลยมั้ย
โอ้ยพญาหลอดเล่าก้าวขามแล้ว
เอาคือวางสัตว์พอ
เหลือแต่โตนั่นล่ะ
1 ทุ่มตรง ครับถึงตี 2ครับ
ปากว่าปากหันไปเส้นกล้องที่หันมายังทางนี้
สระบุรีเด้อครับ
ยอมรับความจริง
ครับพี่น้อง
ไม่กล้าสู้กล้องก็คือพ่อหลอดเด้
ไปยังพอ
เมื่อนี้พี่หลอดออกพี่หลอด
อุ้ยพี่หลอด
มือนี่แหละเจ้าบอกมวนที่สุด
อุ๋งอิง
เมื่อนี้
คาดว่าพอหลอดเพลงแล้วคือแต่งตัวแบบนี้มือเหนียว
เอา
เป็นไง
หน้าตาสดใส พี่หลอดเรายังไป
ชอบ
หากับเขาว่าแรกหน้าตาสดใส
พี่
นะครับ
เอาวันนี้นะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่
หลอด ครับ
นะครับขอบคุณทีมงานผู้จัดด้วยทีมงานป่าช่วยพระมนเจลีพาเพลินน้องอุ้มน้องออเรนน้องเอ็ดเพชรและขอบคุณเฮยหนิงดาวแข่งเดือน
ใช่
นะครับผู้ลงคนแย่งน้ำกัน
ขอบคุณพี่น้องทางสระบุรี
ทางสระบุรีคอยบอกยากยากระวังหนองแค่กับบางแค่เพราะนั้นเขาต้องขึ้นจะมองเลยว่านั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึง
ครับผม เออ อันเป็นน้องแค่
อุ้ยคือมวนเลยพ่อ
ถึงสาวเมืองยาโม
ครับผม
อ่า
ทางไกลตั้งหลายกิโล
เออ
ไปเมืองยาโมด้วยใจรักแน่ ผ่านหนองแคแลเห็นหินกองต้องเบิ่งมองนี้ตลอด
โอ
จังสิจื้อได้
้
แสนมองเหลือเกินดวงแดงมัน
เพลงมันมาจังสิ
เพิ่นไล่ไปได้พี่เด้เพลง้
โอ
อันนี้ก็มีเกี่ยวกับความหักคือกัน
สมัยเด็ก แม่
เออ
มีอดีตในความรักอยู่ในมุมนี้
ครับ
ใช่
ก็เลย มือหนึงก็เลยขี่รถผ่านเห็นอดีต
อืม
ก็เลยคิดพอ
สิกลับขึ้นผู้หาผู้สาว
สิกลับขึ้นไป
ผู้สาวแต่งงาน
แหลมขึ้นมาแล้วครับเอาพี่
โอ้
ไปหอดพุ่น
น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับอีหลาอุ๋งอิ๋งขึ้นซาวเช็คครับพี่
แต่ว่าขันพอหลอดนี่ขี่รถแห้งว่าได้วะเถอะ
เป็นยัง
น้องครับ ขอบคุณทุกการ
มันจะเหยียบลูกกับ
อย่าลูกกับเมีย
ติดตาม
เมียเรา
พี่น้องครับ
เจ้าของ
ช่องป๋าโก้ลำ
เดี๋ยวอีกสองคนขึ้นมากันนะ
อุ้ย
เพลิน OFFlClAL ครับพี่น้องครับ
อุ้ยอุ้ยขันบ่
ขันว่าเราก็พ่อ
สวัสดีคร
ว่าเรานี่พ่อไปักันเลย
บ
ไปได้ไม่มันจะใส่อีกวะเนี่ย
ไม่